ปาเจราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
ครูบาอาจารย์ที่อยู่โรงเรียน เป็นครูคนที่สอง หรือเป็นพ่อเป็นแม่ คนที่สองของพวกเรา
โดยนักเรียนชมรมดนตรีนาฏศิลป์โรงเรียนชุมชนบ้านพระยืน ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ คุณุตตรานุสาสกา สกา บูรพคณาจารย์ ผู้ก่อประโยชน์ศึกษา ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพองค์ ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยาภา
คนให้ ได้เป็นตัว ของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มา บูชา ครู สางดงามแจ่มใส แต่ว่าใครน้อใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทางใคร เปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหาก
หัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา จารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัย คุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่ รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชอกเขียนคุณความดี